คนเกิดวันพฤหัสบดี ช่วงนี้มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเชิงบวก ทั้งเรื่องงาน การเงิน และจิตใจ หากคุณใช้ปัญญาและความเมตตาเป็นหลัก จะสามารถผ่านอุปสรรค และสร้างความมั่นคงได้อย่างน่าชื่นชม คำทำนายคนเกิดวันพฤหัสบดี การงานอาจมีความเครียดจากคนเดิมๆ หรือปัญหาที่วนซ้ำ แต่หากคุณใช้เหตุผลและความนิ่ง จะสามารถคลี่คลายได้ดี คนค้าขายโดยเฉพาะด้านอาหารจะไปได้สวย การเงิน มีเกณฑ์ได้เงินคืนจากลูกหนี้แบบไม่คาดคิด หรือมีลาภลอยเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว ความรัก ระวังปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจบานปลายได้ง่าย ควรใช้ความเข้าใจและการให้อภัยเป็นหลัก สุขภาพ ควรระวังเรื่องการกิน โดยเฉพาะไขมันและคอเลสเตอรอลสูง หมั่นออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ ลักษณะเด่นของคนเกิดวันพฤหัสบดี มีปัญญา เมตตา และเป็นที่เคารพของคนรอบข้าง ชอบสั่งสอนและเป็นผู้นำทางความคิด มีเหตุผลลึกซึ้ง เจรจาเก่งและจริงใจ อารมณ์ขึ้นลงตามความรู้สึก แต่เมื่อมีเป้าหมายจะมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า สัญลักษณ์และพลังของวันพฤหัสบดี พระประจำวัน พระพุทธรูปปางสมาธิ สีมงคล สีเหลือง สีแสด ธาตุประจำวัน ธาตุดิน สัตว์ประจำวัน พญานาค สื่อถึงปัญญาและความศักดิ์สิทธิ์